สวัสดีครับ ผม SEK SWISS ครับ วันนี้เสกจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเพลงที่สองถึงไหนแล้วนะครับหมายถึงว่าเพลงขอบคุณเธอนะครับ จริงๆ เพลงที่สองทำเสร็จทุกอย่างตอนที่อยู่ที่ประเทศไทยครับคือตอนนั้นเสกอัดเสียงแล้วก็ทำ เอ็ม วี ด้วยครับ ตอนแรกเสก plan ว่าจะปล่อยเพลงนี้วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาปีที่แล้วนี่ครับ แต่หลังจากที่โปรดิวเซอร์ส่ง เอ็ม วี มาให้ดู เสกว่ามันไม่ค่อยโอเค เพราะว่า story แล้วก็เนื้อเพลงที่เขียนมา มันไม่เข้ากันครับ และเสกก็ตัดสินใจว่าต้องทำมิวสิกวิดีโอใหม่หมดเลยครับ shooting วันแรกที่พวกเราไปถ่ายด้วยกันคืออยู่ที่ร้าน ก็สมุยเมืองเลนส์บวกครับ เป็นร้านของพี่ฮาลีล คนที่ถ่ายวิดีโอให้ก็มีพี่สเวนแล้วก็พี่สมเดชคนที่ถ่ายภาพก็พี่กอร์ดี้ และทีมงานที่เป็น background ให้ มือกลองก็พี่รอย มือคีย์บอร์ด พี่แอนดี้ แล้วคนที่เล่นเบสให้ก็พี่ดังเคิลบอกเลยว่าวันนั้นแบบสนุกมากเลยนะครับ เสกก็ตื่นเต้นตรงที่ว่า คนที่มาช่วยทำก็เป็นคนต่างชาติหมดเลยนะครับ แต่พวกเราเล่นเพลงไทยนะครับ สนุกดีมากครับ shooting วันที่สองพวกเราไปถ่ายกันอยู่ข้างนอก ตอนแรกไปถ่ายอยู่ที่ในเมืองซูริก แล้วหลังจากนั้นก็ไปถ่ายอยู่ที่วินเทอร์ทัวร์ครับ ตรงที่สะพานที่สวยมากนะครับ ทีมงานก็มีพี่เซนที่ถ่าย วิดีโอให้ แล้วก็มีคนช่วยชื่อเอเลียครับบอกเลยวันนั้นหนาวมากเลยครับ ตอนนั้นถ้าเสกจำไม่ผิดประมาณสององศานะครับ <laughs> แต่ทุกอย่างก็โอเคเลยครับ happy มากเลยวันนั้น shooting วันที่สาม พวกเราไปถ่ายหลายสถานที่นะครับ ตอนแรกไปถ่ายอยู่ที่ซูริกนะครับ เพราะว่าเราอยากทำแบบ story นะครับ และหลังจากนั้นก็ไปถ่ายอยู่ที่เมืองควนครับ ก็ห่างกันประมาณร้อยกว่ากิโลนะครับ คนที่มาช่วยครั้งนี้ก็มี พี่สเวนที่ถ่ายวิดีโอให้ มีพี่แอนดี้ที่เป็นทีมงานแล้วก็นางเอกชื่อโน้ตนะครับ ที่สวยมากที่สุดในสวิตเซอร์แลนด์นะครับ <laughs> เสกก็โชคดีมากนะครับที่ ที่ได้นางเอกคนนี้มานะครับ shooting วันที่สี่วันสุดท้ายนะครับพวกเราถ่ายอยู่ที่ซูริกนะครับ ก็มันเป็นแบบ shooting ที่ทำแบบ extra นะครับ แล้วก็เพิ่ม story ด้วยนะครับ วันนั้นก็มี พี่สเวนที่ถ่ายวิดีโอให้ คนที่ถ่ายภาพก็ชื่อกอร์ดี้นะครับ แล้วก็นางเอกน้องโน้ตมาช่วยด้วยนะครับ บอกเลยว่าวันนั้นเราโชคดีว่าอากาศดีมากเลยนะครับ แต่หนาวเหมือนเดิมนะครับ ก็ประมาณ สองถึงสาม องศาครับ <laughs> ตอนที่ถ่ายก็บอกได้ว่าโอ้โหตั้งใจมากเลยครับ แต่คือ อากาศนี่ก็ลำบากนิดนึงแต่ทุกอย่างก็โอเคครับ ดีใจมากเลยครับ ตอนนี้ก็รอให้พี่สเวน ตัดและ edit มิวสิกวิดีโอให้เสร็จทุกอย่างเลยนะครับ แล้วอีกไม่นานเพื่อนๆทุกคนก็ได้ฟังเพลงขอบคุณเธอนะครับ เสกก็ตื่นเต้นนะว่ามิวสิกวิดีโอนี้จะเป็นยังไงครับ เสกก็อยากขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ทีมงานที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ หมายถึงคนที่ถ่ายวิดีโอถ่ายภาพ อ่าแล้วก็ทีม background แล้วก็นางเอกนะครับที่มาช่วยทุกอย่างนะครับ โดยที่แบบมีน้ำใจแล้วก็ แบบพยายามทำให้มันแบบทุกอย่างให้ดีที่สุดเลยนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ แล้วอีกไม่นานเพื่อนๆทุกคนก็ได้ฟังเพลงขอบคุณเธอแน่นอนนะครับ สนุกแน่นอนครับ เจอกันนะครับสวัสดีครับ